สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนาะ พาเพื่อนๆมาดูนะหลังบ้านนะหลังไร่ของพี่นาเนาะ วันนี้เนาะคนสวนนะคะ เวรพักพอดีค่ะ ได้เวลาเนาะตัดแต่งอ่ากอ กอไผ่สีสุกกันค่ะ คือไม่ใช่พี่นานะ พี่เขาคนเดียว <laughs> หนามเยอะมากเลยค่ะ โอ้โห เห็นแล้วแบบว่าพี่นากลัวเลยอะ่ะ เออ พี่เขาต้องใส่แบบว่ารองเท้าที่สำหรับกันไฟกันหนามทุกอย่างเลยนะ ถุงมือต้องให้ครบเลยค่ะ หนามนี่แบบว่าคมกริบเลยค่ะ ไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ เนี่ยตัดแต่งนะให้เข้าไปแสะหน่อไม้ได้บ้าง แล้วก็เนี่ยเห็นไหมคะกอไผ่ที่เขาแบบว่าลำไผ่ที่หักหักโค่นๆนะมันรกไปหมดเลยอะค่ะ อันนี้เป็นงานที่พวกเราไม่ถนัดเนาะ เพราะว่า ไม่ไม่ ไม่มีความชำนาญในด้านนี้เนาะแต่ก็ต้องทำนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะให้ใครทำก็ต้องทำเนาะ เนี่ย ตัดออกมาค่ะ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นทุ่งนานะลมพัดผ่านมาเย็นสบายมากเลยนะคะ นี่ หนามพี่นาเห็นหนามแล้วท้อเลยค่ะหนามคม กอไผ่สีสุกหนามจะคมมากๆเนี่ย ด้านหลังเนี่ยพี่นาชอบมาเอ่อนั่งจิบกาแฟนะ ดูนกดูกระรอกค่ะ เย็นมากๆเลยเนี่ย มันมีทุ่งนานะข้างหลังเนี่ยเขาทำนากันค่ะ เนี่ยข้าวกำลังสวยเลยนะคะ แต่ว่าเปิดโล่งไม่ได้นะ เพราะว่าติดกับที่ของคนอื่นเนาะ เออเราก็มีสัตว์เลี้ยงมีโน่นนี่เยอะแยะ เราก็กลัวเนาะก็ปิดนะปิดด้านหลังก็ปิดเนี่ยดูดิ ดูหนามดิเนี่ย แหลมเปียบเลยค่ะ คือสะกิดเนื้อนิดเนี่ยเลือดพุ่งเลยนะ คมมากค่ะ อันนี้ก็คือต้นมะพับนะคะมะพับป่านะคะโอ้โห ก็โดนกอไผ่คลุมซะจนไม่โตเลยค่ะ เนี่ยมะพับป่านะคะขึ้นเองเนาะ หายากมากแล้วนะมะพับป่าเนี่ย ต้นดำๆอย่างเงี้ยนะคะ เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูค่ะ แล้วก็มะหวดป่าเยอะมากเลยนะในไร่ของพี่นานะเนี่ย พอตัดมีกิ่งไผ่แบบนี้ก็เอามาแบบทำคันรั้วค่ะ ไผ่ไผ่สีสุกเนี่ยจะแข็งแรงมากเลยนะ ก็เนาะ ค่อยๆทำไปตัดแต่งไปนะ เพราะว่าเรารักสวนรักต้นไม้เนาะ จะปล่อยแบบว่าไม่ดูแลเลยก็ไม่ได้นะรกนะคะ ต้องคอยตัดแต่งตลอดเลยเนาะ แต่ไม่สามารถที่ ปีนขึ้นไปบนกอไผ่เราทำไม่ได้นะ เราใช้เลื่อยยาวๆแล้วก็เลื่อยค่ะ จ้า ก็พามารับชมเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ และพบกับพี่นาใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ